เสียงตามสายจากฝั่งกัมพูชาที่ลุกล้ำอธิปไตยของไทยนะครับมีการประกาศบอกว่าไทยเตรียมที่จะเข้าปะทะในพื้นที่และก็มีการแจ้งเตือนชาวกัมพูชาที่ลุกล้ำอธิปไตยของไทยนะครับว่าอาจจะมีการใช้อาวุธมีการปะทะกันภายใน หนึ่งถึงสาม วันนี้เพราะฉะนั้นขอให้ชาวบ้านนะครับมีการเตรียมความพร้อมและก็มารวมตัวกันครับคุณเจษฎาคุณวันวิสาครับ สิบตุลาคมพรุ่งนี้เป็นวันที่คนไทยโดยเฉพาะชาวบ้านในจังหวัดสระแก้วรอดูท่าทีฝ่ายความมั่นคงรัฐบาลรวมถึงฝั่งกัมพูชาว่าจะดำเนินการอย่างไรครับและก็รวมไปถึงจะมีการปฏิบัติตามข้อเสนอของกองทัพภาคที่หนึ่งและปฏิบัติตามกรอบผลประชุม จี บี ซี หรือไม่ ในพื้นที่ฝ่ายความมั่นคงย้ำครับว่าเตรียมความพร้อมไว้ทั้งหมดแล้วและทุกขั้นตอนจะดำเนินการจากเบาไปหาหนักรวมถึงปฏิบัติตามหลักสากลที่ทั่วโลกยอมรับครับ ส่วนบรรยากาศที่บ้านหนองจานยังไม่พบความเคลื่อนไหวที่ผิดปกติในวันนี้ขณะที่บ้านหนองหญ้าแก้วคุณผู้ชมครับช่วงบ่ายของวันนี้นะครับมีการรวมตัวกันของชาวกัมพูชาประมาณหนึ่งร้อยคนกระจายตามจุดต่างๆนะครับสอดคล้องกับที่ชาวบ้านที่หนองหญ้าแก้วนะครับได้บอกกับทีมข่าวของเราว่าได้ยินเสียงประกาศตามสายดังมาจากฝั่งกัมพูชาบอกว่าให้มีการรวมตัวกันเพื่อปกป้องพื้นที่และก็มีการคาดการณ์ครับว่าไทยจะเข้าพื้นที่ภายใน หนึ่งถึงสาม วันนี้ครับ
จ้าออกเสียงตามสายเลย
อ่ะ
ได้ยิน
บอกว่าจังไหน
มันบอกมันก็บอกว่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยออกมาซอยกันเด้อมันวางซี
อืม
เขาหากเว่าภาษาเขมร เว่าบ่ได้ฟังได้อยู่
อ่ะพูดพูดแปลเป็นไทยก็ได้แม่
เออมันเออแต่ฟังออกว่ามันเชิญชวนให้มาต่อต้านไทย
อ่ะ อืม
ชาวบ้านหนองหญ้าแก้วยังบอกกับทีมข่าวอีกนะครับว่าหากทหารมีคำสั่งให้ดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งพวกเขาพร้อมครับที่จะปฏิบัติตามทันทีและก็ได้จัดเตรียมเสื้อผ้าพร้อมอพยพออกจากพื้นที่แล้วเมื่อมีสถานการณ์เกิดขึ้นครับ ส่วนชาวบ้านบ้านหนองจานนะครับที่ทำกินบริเวณหลักเขตแดนที่ สี่สิบแปดถึงสี่สิบเก้า วันนี้นะครับได้ลงพื้นที่พร้อมกับหน่วยเฉพาะกิจอรัญญประเทศเพื่อสะท้อนความเดือดร้อนครับพวกเขาบอกว่าถูกชาวกัมพูชาลุกล้ำอธิปไตยและก็ตอนนี้ใกล้ถึงฤดูเก็บเกี่ยวข้าวโดยเดือนพฤศจิกายนนี้จะเริ่มเกี่ยวข้าวแล้วครับเกรงว่าหากไม่มีการผลักดันชาวกัมพูชาออกจากพื้นที่จะไม่กล้าเข้าไปเก็บเกี่ยวครับและที่ผ่านมานะครับเขาบอกว่าบริเวณนี้ทหารกัมพูชามักเข้ามาอ้างสิทธิ์ครับหากมีชาวบ้านเข้าไปในพื้นที่เพื่อทำกินก็จะมีการถืออาวุธปืนมาข่มขู่ครับ
อยากจะฝากว่าตรงนี้ก็เป็นแผ่นดินไทยเอาอธิปไตยของเราคืนมาด้วยนะคะแล้วก็ชาวบ้านด้วยตอนนี้เรื่องความปลอดภัยสำคัญที่สุดเลยตอนนี้คือก็เอาง่ายๆคือตอนนี้เริ่มกลัวแล้วเพราะมันก็ใกล้มากตรงนี้แล้วตอนนี้จะถึงฤดูเก็บเกี่ยวแล้ว นาก็อย่างที่เห็นเนี่ยก็จะก็ยังก็กลัวบอกตรงๆว่ากลัวแต่เมื่อกี้ทางผู้กองทางผู้การตรงนี้ก็บอกว่าจะมาระวังความปลอดภัยให้ในวันที่เก็บเกี่ยว
ตู้คอนเทนเนอร์จำนวน หกสิบ ใบจากจังหวัดชลบุรีเตรียมขนส่งมาที่จังหวัดสระแก้วในวันพรุ่งนี้ครับโดยจะนำมาเป็นแนวกั้นชายแดนไทยกัมพูชาบริเวณบ้านหนองจานเพื่อสนับสนุนกองทัพภาคที่หนึ่งในการทวงคืนอธิปไตยครับ ส่วนที่จังหวัดตราดคณะกรรมาธิการพิจารณาศึกษาข้อดีข้อเสียการยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เพื่อแก้ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับและก็รับฟังข้อมูลในด้านต่างๆครับโดยเบื้องต้นระบุว่าหากจะมีการยกเลิกนั้นนะครับต้องมีหลักฐานการละเมิดข้อตกลงของฝ่ายกัมพูชาให้ชัดเจนครับและก็การพิจารณาจะต้องรักษาอธิปไตยของไทยเป็นหลักครับ คุณเจษฎาคุณวันวิสาครับที่ผ่านมาฝ่ายความมั่นคงระบุว่าเราได้ให้เวลาทางการกัมพูชานะครับในการที่จะอพยพชาวกัมพูชาที่ลุกล้ำพื้นที่ของประเทศไทยเนี่ยนะครับโดยมีการเริ่มต้นพูดคุยกันหลังจาก จี บี ซี นะครับและก็มีการไปปักป้ายเพราะฉะนั้นในวันพรุ่งนี้ถือว่าเป็นเส้นตายนะครับที่จะกำหนดให้มีการส่งแผนอพยพชาวกัมพูชาออกจากพื้นที่หากไม่มีการส่งแผนนะครับก็จะไม่มีการพูดคุยหรือเจรจากันอีกและหลังจากนั้นไทยจะมีการดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายประเทศไทยครับ